ยะทินดะคีโล ปะทวิงสิโตสิยา จตุภิวาเตปิ อสัมประกัมปิโย ตทูปมังสัพปุริสังวดามิ โยอริยสัจจานิอเวจปัสสติ อิดัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาขึ้นต้นด้วยบทบาลีในรัตนสูตร ซึ่งเป็นสูตรอันสำคัญ ที่กล่าวถึงรัตนะอันประณีตคือพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์ ที่อาตมาขึ้นต้นเช่นนี้ ก็เพราะว่าวันนี้ เป็นวัน อังคารที่หกกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด อาตมาพระมหาธีรนาถนำคณะศิษย์ เท แท่น แท่นอาสน์ เรียกว่าเป็นแท่นอาสนะ เป็นแท่นอาสน์ สำหรับรองรับรูปเหมือนองค์พระแม่ครูอาจารย์ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ที่บริเวณเสาอนุสาวรีย์ องค์หลวงตา ซึ่งอยู่ทางด้าน ทิศตะวันตกของ วัดป่าภูผาสูง นี่แหละญาติโยมทั้งหลายวันนี้จึงได้ขึ้นต้นด้วยบท บทบาลีที่ว่ายะดินยะทิน ทะคีโล ปทวิงสิโตสิยา จตุภิวาเตภิ อสัมปกัมปิโย ตะทูประมัง สัปปุริสังวดามิ โยอริยสัจจานิอเวจปัสสติ อิดัมปิสังเค รัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ด้วยสัจวาจานี้ ขอความสุขสวัสดีจงมี จงมีแก่ท่านทั้งหลาย ผู้ได้ยินได้ฟัง <coughs> จงมีแก่ท่านทั้งหลาย ผู้มาร่วม เท ฐานอาจ รองรับ องค์พระแม่ครูอาจารย์หลวงตา มหาบัวญาณสัมปันโน อิดัมปิ สังเครัตนังปณีตัง แม้ คุณอันวิเศษแม้นี้ เป็น <coughs> เป็นความประณีตในสังฆรัตนะ เป็นความละเอียด ลึกซึ้ง ในสังฆรัตนะ คืออริยสงสาวกของ องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ญาติโยมทั้งหลาย บทบาลีที่ว่ายะทินดะคีโล ปทวิงสิโตสิยา เสาเขื่อน เสาเขื่อนที่ตั้งลงไปในดิน ภาษาบาลีท่านว่ายะทินดะคีโลปทวิงสิโตสิยา จตุปิวาเตปิอสัมปกัมปิโย ย่อมไม่หวั่นไหว ด้วยลม พายุอันมาจากทิศ ทั้งสี่ ชั้นใด ตทูประมังสัปปุริสังวดามิ โยอริยสัจจานิอเวจปัสสติ ผู้ใด เห็นแจ้งในอริยสัจธรรมทั้งหลายตทูประมังสัปปุริสังวดามิ เราตถาคต กล่าวว่าผู้นั้น เป็นสัปปบุรุษ เป็นสัตบุรุษ เพราะเป็นผู้ไม่หวั่นไหว ด้วยโลกธรรมทั้งหลาย นี้เป็นข้ออุปมาฉันนั้นเหมือนกัน อันนี้แหละญาติโยมทั้งหลายจึงนำมากล่าวให้ท่านทั้งหลาย ได้ยินได้ฟังได้รับทราบโดยทั่วกัน ในสิ่งที่อาตมาพาทำ ในวันนี้ จะได้เกิดมรรควิถี เกิดบุญเกิดกุศล ให้ท่านทั้งหลายได้มีจิตศรัทธามาร่วมกัน โดยเฉพาะ อริยสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งท่านได้บรรลุอริยธรรม ซึ่งท่านได้รู้แจ้งเห็นธรรม ที่ท่านเป็นสุปฏิปันโน อุชุปฏิปันโน ญายะปฏิปันโน สามีจิปฏิปันโน ยดิดังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุกลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยดักกินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ ท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเป็นธรรมปฏิบัติสมควร เป็นผู้ควรแก่ของคำนับเป็นที่ควรแก่ การต้อนรับ เป็นผู้ควรแก่การกราบไหว้อัญชลีกรรม เป็นผู้เป็นบุญญาเขตที่ไม่มีบุญญาเขตอื่นยิ่งไปกว่า อันนี้แหละอริยสงสาวก โดยเฉพาะองค์พระแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ที่อาตมาได้พาทำเสาอนุสาวรีย์ เพื่อประดิษฐานองค์ท่าน ท่านจึงเป็นผู้ควรแก่การสร้างอนุสาวรีย์ ไว้สักการะบูชาเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นอาตมาจึงขึ้นต้นด้วย ยถินทกิโล เสา อาจแท่นอาจ ปักลงดินปักแน่นหนามั่นคง ไม่หวั่นไหว พระโรมจากทิศทั้งสี่ คือตั้งตั้งอยู่หน้าผา อยู่ริมหน้าผาแต่ไม่หวั่นไหว เพราะว่าตั้งลงดี ตั้งลงมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นลมพายุหรือลมอะไรที่มาจากทิศทั้งสี่ ก็ไม่ทำให้เสาเขื่อน ที่เราปักลงอย่างมั่นคง ด้วยรากฐานอย่างแน่นหนานั้นให้หวั่นไหวหรือเอ็นเอียง หรือสะเทือนสะท้านไปได้เลย ข้อนี้เป็นข้อเปรียบเทียบฉันใด ผู้ใดเห็นแจ้งในอริยสัจธรรมทั้งหลาย อริยสัจธรรมทั้งหลายก็คือ เห็นแจ้งในทุกข์ ได้รู้รอบ หรือว่าทุกข์นี้ เราได้กำหนดรู้ สมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์เราได้ได้ละ ได้ละได้วาง นิโรธความดับทุกข์ เราได้ทำให้แจ้ง ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ เราได้เจริญ ให้เกิดให้มี ในกายวาจาใจของเรา องค์สมเด็จพระตถาคต ท่านกล่าวสรรเสริญว่า ผู้ที่เห็นแจ้งในอริยสัจธรรมทั้งหลายนี้ เป็นสัตบุรุษเป็นสัปปบุรุษ คือเป็นบุรุษผู้สูงสุด เป็นบุรุษเป็นมหาบุรุษ เพราะเป็นผู้ไม่หวั่นไหว ด้วยโลกธรรม เหมือนเสาเขื่อน ไม่หวั่นไหวด้วยลม ไม่หวั่นไหวด้วยโลกธรรม คือไม่หวั่นไหวไปตามนินทา ไม่หวั่นไหวไปตามสรรเสริญ ไม่หวั่นไหวไปตามความสุข ไม่หวั่นไหวไปตามความทุกข์ ไม่หวั่นไหวไปตามความเสื่อมลาภ เสื่อมยศ ไม่หวั่นไหวไปตาม สิ่งต่างๆที่เรียกว่าโลกธรรม ที่เรียกว่าได้มา ได้ลาภเสื่อมยาลาภได้ยศเสื่อมยศ นินทาสรรเสริญสุขทุกข์เหล่านี้เป็นต้น ผู้เป็นสัพพบุรุษหรือว่าสัตบุรุษ มีพระพุทธเจ้ามีพระอรหันต์ทั้งหลาย อริยสงสาวกทั้งหลาย ดังเช่นยุคปัจจุบันคือองค์พระแม่ครูอาจารย์องค์หลวงตา ท่านก็ไม่หวั่นไหวกับสิ่งเหล่านี้เป็นแบบฉบับ ให้พวกเราได้เห็นมามากแล้ว อันนี้จึงเป็นสังฆรัตนะ เป็นคุณอันวิเศษ อิดัมปิสังเครัตนังปณีตัง คุณวิเศษแม้นี้ เป็นความประณีตใน ในสังฆรัตนะ คือในหมู่สงฆ์ในสงฆ์ท่านผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรงปฏิบัติเป็นธรรมปฏิบัติสมควร ที่เรียกว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เอเตนะสัจจวัชเชนะสุวัติโหนตุสัพพดา เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ด้วยสัจจวาจานี้ ด้วยความจริงอย่างนี้ที่นำมาเปิดเผยมากล่าวมาเล่านี้ ความสุขสวัสดีจงมี แก่ท่านทั้งหลายผู้ได้ยินได้ฟัง ผู้ได้กราบได้ไหว้ ผู้ได้ช่วยสร้างช่วยทำ ผู้ได้สักการะบูชา จะเกิดบุญเกิดกุศลเพราะว่าท่านเป็นปุญญเขตังโลกสะ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า นี่แหละวันนี้ญาติโยมทั้งหลายจึง อาตมาจึงนำมาพูดให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟัง และนำมาเล่ามากล่าวให้ท่านทั้งหลายได้ ได้ร่วมอนุโมทนาบุญ และร่วมกัน สรรสร้างคุณงามความดีกัน ให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ ในการที่เราจะได้ทำ แท่นอาสน์ สำหรับรองรับองค์ พระแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ในวันเช่นนี้จึงเป็นวันอันดีเป็นฤกษ์งามยามดี เป็นสิริมงคลอันดีเป็นความโชคดี ของท่านผู้มีส่วนร่วม ในการบุญการกุศลเช่นนี้ บุญอย่างนี้จะแผ่ไปไพศาล ท่านผู้ใดได้มารู้มาเห็นมากราบมาไหว้มาสักการะบูชา รัตนะอันประณีตคือพระพุทธเจ้า ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ทรง ตรัสไว้ดีแล้ว และได้กราบไหว้อริยสงสาวก ซึ่งเป็น อริยสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็จะเป็นคุณงามความดีไปพร้อมๆกัน ในวันนี้ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราเทแท่นอาสน์ ในวันพรุ่งนี้ เราปลูกต้นมะค่า และอัญเชิญ รูปเหมือนหมอชีวกโกมารภัจ ซึ่งเป็นอุบาสกผู้เป็นเอตทัคคะ มาประดิษฐาน ก็นับว่าเป็นมหามงคล ทั้งปลูกต้นไม้ ไว้ในวัดในวา ทั้งอัญเชิญ อุบาสกผู้เป็นเอตทัคคะ ผู้ใดมากราบมาไหว้ก็จะได้โรคภัย ลดน้อยถอยลง ทั้งวันนี้ จะได้ช่วยกันส่งปูนคนละถัง ขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อจะเทฐานเรียกว่าแท่นอาสน์ ให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายจะได้ ได้ร่วมกัน ได้ร่วมกัน ช่วยกัน เป็นบุญแห่งความสามัคคี เป็นบุญญาณิธิ ที่เราจะได้พร้อมเพรียง ประพฤติปฏิบัติ และจะได้ดำเนินตาม ศาสนธรรมคำสอนขององค์สมเด็จ พระบรมศาสดาสัมมา สัมพุทธเจ้า เพราะว่าบุญเหล่านี้ที่เราทำไปอย่างนี้ เอโซนิธิสุนิหิโต อะเชโยอนุคามิโย ปะหายะคัมมณีเยสุเอตังอาดายคัจฉติ บุญที่เราทำเหล่านี้แหละจะเป็นบุญติดตามตัวเราไป ทุกแห่งทุกหนเหมือนเงาติดตามตัว ตามเราไปทุกที่เป็นของที่ติดตามตัวเราไปได้ เป็นบุญที่เราฝัง เอาไว้สร้างเอาไว้ อย่างแน่นหนามั่นคง ซึ่งเป็นของที่ไม่มีใคร มาแย่งชิงไปจากตัวเราได้ เพราะว่าเป็นสิ่งที่พวกเราทำด้วยตัวของพวกเราเอง ไม่เป็นสาธารณะแจกใครจะได้ง่ายๆ ต้องลงมือทำด้วยตัวของตัวเอง เป็นของที่โจรขโมยหรือใคร มาลักฉกชิงวิ่งราวไปจากตัวเราไม่ได้ แม้ความเป็นความตาย ก็มาพรากเราเสียจาก บุญ นิธิอันนี้ไม่ได้ที่เราฝังแน่น เป็นยะถินทขีโลปทวิง สิโตสิยา จตุปิวาเตปิอสัมปกัมปิโย ไม่มีลมพายุอันใด ที่จะมาพัด ให้ล้มระเนระนาดไปได้เลยไม่ได้ เพราะว่าตั้งไว้อย่างมั่นคง ตั้งไว้อย่างแน่นหนา เหมือนกับ ท่านผู้ใดได้เห็นอริยสัจธรรมทั้งหลาย พระพุทธองค์กล่าวว่าผู้นั้นเป็น สัปปบุรุษหรือว่าสัตบุรุษ เพราะเป็นผู้ไม่หวั่นไหว ด้วยโลกธรรม ที่มาพัดผัน ไม่ทำให้ท่านสะเทือนสะท้านได้ อันนี้แหละองค์พระแม่ครูอาจารย์หลวงตา ที่ อาตมาได้พาสรรสร้างอนุสาวรีย์ให้องค์ท่าน วันนี้ก็เป็นอีกคำรบหนึ่ง ในคำรบทั้งหลาย ที่อาตมาปรารภพาสร้างพาทำ ดำริพาประพฤติปฏิบัติเรื่อยมา ก็จะได้มาสำเร็จผล เป็นแท่นเป็นฐานอาจ เรียกว่าชิ้นสุดท้าย ที่เสาอนุสาวรีย์องค์ขององค์ท่าน ที่เราจะได้เท ในวันนี้ เมื่อเทสำเร็จแล้ว ก็จะถูกปั้นขึ้นมาเป็นแท่นเป็นฐาน ให้กับองค์ท่าน นี่จึงนำมาเล่ามากล่าวให้ทุกท่าน ได้ยินได้ฟัง เพราะว่านี้เป็น คุณวิเศษ คุณวิเศษแม้นี้เป็นของประณีต ในบุญกุศลที่เราทำต่อพระ อริยสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ความสุขสวัสดี ก็จะมีแก่เราและท่านทั้งหลาย ตลอดกาลตลอดไป นี่แหละพูดอย่างนี้แล้วก็น่าปลาบปลื้ม ปลาบปลื้มใจกว่าได้ทรัพย์สินเงินทองหรือสิ่งใดๆทั้งนั้น เมื่อเราได้ทำขึ้นมา สำเร็จขึ้นมา ดีงามขึ้นมาพร้อมเพรียงขึ้นมา ก็ล้วนแต่ เป็นสิ่งที่ประเสริฐ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราทำขึ้นมา ที่จะได้บรรจุอัฐิธาตุของท่าน รูปเหมือนของท่าน ในบริเวณนี้ ผู้มากราบมาไหว้มาเห็น มาแลมามอง ก็ล้วนแต่จะชื่นจิตชื่นใจ ก็ล้วนแต่จะภูมิอกภูมิใจ ที่ได้มาเห็นของดี เห็นท่านผู้ดี ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงปฏิบัติเป็นธรรมปฏิบัติสมควร ผู้ที่ควรแก่ของสักการะบูชา ควรแก่การต้อนรับกราบไหว้ ควรแก่การ น้อม สักการะบูชา เทิดไว้เป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึก และท่านผู้เป็นบุญญาเขต ที่เป็นบุญเป็นกุศลให้เราได้ตักตวง ในการบุญการกุศลนี้ ในวันนี้จึงเป็นวันที่พูด ขึ้นมาในหัวข้อนี้เป็นพิเศษ ที่จะยกเทิดเอาไว้ ในสังฆรัตนะ ที่เห็นต่อหน้าต่อตาในยุคปัจจุบัน เรียกว่าเป็นทิฏฐธรรม ที่ทุกท่านได้เห็นเอง ได้ประสบเองได้พบเอง ได้เจอเอง เมื่อได้ยินได้ฟังธรรมะจากท่านเหล่านี้ จากพ่อแม่ครูอาจารย์ ธรรมของท่านก็ล้วนแต่สยบ ทำให้จิตใจของเราให้สงบ ทำให้เราเกิดปัญญา ญาติโยมทั้งหลายปัญญาในทางธรรมนี้ ไม่เหมือนปัญญาในทางโลก ปัญญาในทางธรรมที่เรียกว่าภาวนามยปัญญานี้ ปุถุชนคนทั่วไป ไม่สามารถที่จะมาสั่งสอน มารู้ความในปัญญาข้อนี้ได้ เพราะว่าปัญญา ในทางธรรมเรียกว่าภาวนามยปัญญานี้ ต้องท่านผู้บรรลุมรรคบรรลุผล หรือปฏิบัติเพื่อบรรลุมรรคบรรลุผล จึงจะรู้เรื่องปัญญาที่เรียกว่าภาวนามยปัญญา ท่านจึงว่าศีล สมาธิปัญญา ปัญญานี้ไม่ทั่วไปไม่ใช่ปัญญาที่เรามานั่งคิด นั่งปรุง หรือว่าคิดเอา หรือว่าจำเอาแต่ปัญญาที่เรียกว่าปัญญาภาวนามยปัญญา ปัญญาที่สำเร็จด้วยการภาวนานี้ เป็นปัญญาที่เกิดจากสมาธิ เป็นปัญญาที่เกิดจากความสงบ ความสงบมาเสียก่อน ปัญญาตัวนี้จึงจะเกิด หยุดความคิดความปรุงความฟุ้ง หรือว่าคิดทั้งหลายเสียก่อน ปัญญาตัวนี้จึงจะเกิด เมื่อปัญญาตัวนี้เกิดก็นำมาพินิจพิจารณาใคร่ครวญ เป็นปัญญาเกิดจากความสงบ ถึงจะว่าศีล อันนี้รักษากายวาจา สมาธิรักษาใจให้สงบ ปัญญาต่อมาจากใจที่สงบนั้น ก็นำมาพิจารณาพินิจพินิจพิจารณา ใคร่ครวญ ในความสงบนั่นแหละ ตัวปัญญาตัวนี้จะเป็นโอปปาติกะผุดขึ้นมา แล้วนำปัญญาตัวนี้แหละมา เป็นตปะธรรมแผดเผากิเลส ฉะนั้นท่านผู้สอนปัญญาอย่างนี้ได้ ก็คือพระพุทธเจ้า และพระอรหันต์ทั้งหลาย จึงจะให้ประทีปคือปัญญาอันนี้ยาอันนี้ได้ เป็นธัมโมปดีโปเป็นประทีปแห่งธรรม ที่จะเกิดขึ้นในจิตในใจ ของผู้ประพฤติปฏิบัติเสียได้ เป็นปัญญายะบริสุทธิ์จติ ผู้จะบริสุทธิ์สะอาดได้ ก็ด้วยปัญญาฉะนั้นปัญญาตัวนี้ จึงไม่ใช่ปัญญาที่เราไปร่ำไปเรียน ตามโรงเรียน หรือไปจำ จาก ที่ไหนๆมา แต่เกิดจากการประพฤติปฏิบัติ ทางด้านจิตใจ และปัญญาตัวนี้จะเกิดได้จิตต้องสงบ จิตบ่สงบจิตไม่สงบนี้เกิดไม่ได้ จึงเป็นขั้นเป็นตอนว่าศีล สมาธิ ปัญญา วิชา วิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะ ดูสิลำดับ แห่งธรรมะ ที่องค์พระบรมศาสดาทรงสั่งสอน และอริยสงสาวกท่านได้บรรลุ เมื่อท่านได้บรรลุแล้ว ท่านรู้แจ้งเห็นจริง ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ในอริยสัจธรรมทั้งหลายแล้ว ท่านก็นำธรรมะนั่นแหละมาสอนพวกเรามาบอกพวกเรา มากระตุ้นเตือนพวกเราทั้งหลาย ให้ได้เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติเป็นธรรมปฏิบัติสมควรตาม หรือว่าเดินตามองค์ท่านไป เพื่อจะถึงที่สุดแห่งปัญญา ที่เรียกว่า ถึงที่สุดแห่งทุกข์ นี่แหละนำมาพูดท่านทั้งหลายได้ฟังว่า องค์พระแม่ครูอาจารย์องค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ท่านก็ได้บรรลุธรรมขั้นสูงสุดแล้ว และท่านก็ได้นำธรรมะนั้น มาสั่งสอนพวกเรา ซึ่งอาตมาเป็นลูกศิษย์ ที่เคยอยู่ในสำนักขององค์ท่าน กราบท่านมาตั้งแต่เป็นสามเณร เดินตามหลังท่านมา ถือย่ามตามท่าน ตั้งแต่เป็นสามเณร จนเป็นพระก็ไปอยู่ในสำนักของท่าน ได้รับใช้ท่าน ได้นอบน้อมบูชาคุณขององค์ท่าน ตามสติกำลังความสามารถอันน้อยนิดแห่งตนแห่งตน แม้จะไม่ได้ปฏิบัติดีได้อย่างที่ท่านสอน แต่ก็น้อมเอาคำสอนนั้น มากระตุ้นเตือนจิตใจทุกวี่ทุกวัน ถึงขั้น เตือนใจด้วยการสร้าง อนุสาวรีย์เทิดถวายแด่องค์ท่าน ที่วัดป่าภูผาสูง เพื่อจะเป็นเกียรติ แห่งคุณงามความดี ที่องค์ท่านได้ประพฤติปฏิบัติ ซึ่งมากกว่าที่กล่าวมานี้อย่างมากมาย ที่กล่าวมานี้เป็นเพียงส่วนหนึ่ง เป็นอเนกปริยายเป็นเพียงส่วนน้อยส่วนเดียวเท่านั้น ไม่ได้เป็นส่วนมากที่องค์ท่านได้ประพฤติปฏิบัติ ที่ได้รู้แจ้งเห็นจริง ซึ่งเหนือวิสัยที่พวกเราจะไปกล่าวถึงพูดถึงได้ อันนี้แหละญาติโยมทั้งหลายวันนี้อาตมา จึงขึ้นต้นด้วยบทรัตนสูตร สูตรว่าด้วยแก้วสามประการอันประเสริฐ และยกบทที่ว่ายะทินดะกิโล ปทวิงสิโตสิยา จตุภิวาเตภิอาสัมประกัมปิโยตทูประมังสัปปุริสังวดามิ โยอริยสัจจานิอเวจปัสสติ อิดัมปิสังเขรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยกมาเป็นข้อธรรมะ มาพูดให้ท่านทั้งหลาย ได้ยินได้ฟังในวันนี้ เพื่อเป็นสิริมงคล เป็นมหามงคลเชิญมงคล มาสู่กายวาจาใจของท่านทั้งหลาย ให้ได้ยินได้ฟัง เป็นบุญหูบุญตาบุญใจ เป็นมหาบุญมหากุศล เป็นบุญญสัมปทา ให้เกิดสมบูรณ์ ในกายวาจาใจของทุกท่านทุกคน อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ยก เหตุอันนี้ ซึ่งเป็นเหตุแห่งคุณงามความดีที่อาตมาพาสร้างพาทำ จะได้เป็นเหตุแห่งความสุขแก่คนทั้งหลาย แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และแก่โลกทั้งสามโลก ทั้งเทวดาทั้งมนุษย์ ทั้งภูมิเบื้องต่ำเบื้องสูงเบื้องกลางเบื้องล่างเบื้องบน จะได้รับอานิสงส์ และมหาบุญมหากุศลอันนี้โดยพร้อมเพรียงกันนี่คือสาระ ที่นำมากล่าวในวันนี้ ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน ขอความสุขความเจริญ ความสวัสดีมงคลจงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปอะไรวันนี้อาตมาพระมหาธีระคติโรพร้อมกับ ธรรมะจากภูผาสมควรแก่เวลาแล้วล่ะ จึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร